หมู่บ้านลับแลแห่งพนมดงรัก ใต้เงาของเทือกเขา พนมดงรัก ที่แผ่กิ่งก้านสาขายาวเหยียด เป็นป่าทึบทอดยาวไปตามชายแดนไทย กัมพูชา มีเรื่องเล่าขานถึงหมู่บ้านลับแลหนึ่ง ที่ถูกเรียกขานว่าเป็นหมู่บ้านคนตาย หมู่บ้านแห่งนี้เป็นสถานที่ ที่ผู้คนไม่กล้าเดินทางเข้าไปเมื่อยามค่ำคืน อดีตนักเขียนสารคดีหนุ่มนามภูมิ ได้ยินเรื่องราวของหมู่บ้านลับแล จากชาวบ้านในจังหวัดใกล้เคียง เขาตัดสินใจเดินทางไปยังเทือกเขา พนมดงรัก เพื่อตามหาความจริง ระหว่างทางเขาพบปู่คำ ชายชราผู้เคยอาศัยอยู่ใกล้หมู่บ้านลับแลแห่งนั้น อย่าเข้าไปตอนกลางคืน ปู่คำกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือ ที่นั่น ไม่ใช่หมู่บ้านของคนเป็นแล้ว ปู่คำพูดแค่นั้น และก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ภูมิเพิกเฉยต่อคำเตือนและเดินทางต่อ เขาพบซากหมู่บ้านเก่าทรุดโทรม ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์และหมอกหนา แต่เมื่อตะวันเริ่มลับขอบฟ้า เสียงกระซิบและแสงตะเกียง ก็ปรากฏขึ้นราวกับหมู่บ้านได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขาเห็นผู้คนในชุดผ้าโบราณยิ้ม และทำกิจกรรมเหมือนปกติ แต่ทว่าทุกคนล้วนมีใบหน้าซีดเซียวดวงตาไร้ชีวิตชีวา หญิงสาวนามแดงเป็นคนเดียวที่สนทนากับเขาได้ เธอบอกว่าเธอและชาวบ้าน ถูกสาปให้วงเวียนอยู่ที่นี่ตั้งแต่สงครามโบราณ ทุกๆคืนพวกเขาจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่เมื่อฟ้าสาง ก็จะกลายเป็นเพียงความว่างเปล่า ภูมิได้พูดคุยกับแดงและเหมือนมีมนต์สะกด ให้เกิดความรู้สึกที่ลึกซึ้ง เขารู้สึกเหมือนว่ากำลังฝันก่อนที่จะหลับ เขาได้ยินเสียงเบาของแดงให้ฉันไปอยู่ด้วยนะ จากนั้นก็หลับไปภูมิตื่นขึ้นในรุ่งเช้า พบตัวเองนอนอยู่กลางซากหมู่บ้าน ไม่มีร่องรอยของแสงตะเกียงหรือผู้คนเหลืออยู่ แต่ในมือเขากำผ้าโบราณที่มีกลิ่นอายของแดงติดอยู่ เมื่อเขากลับไปหาปู่คำชายชราสายหน้า เธอเห็นแล้วเหรอ บางคนที่เข้าไปก็ไม่เคยกลับออกมาอีกเลย เธอถือว่าโชคดีมากอย่าคิดที่จะกลับไปที่นั่นอีกละ นับตั้งแต่วันนั้นมาไม่ว่าภูมิจะไปที่ไหน เขามักได้ยินเสียงกระซิบและเห็นเงารางๆ ของแดงหญิงสาวในหมอกยามค่ำคืน บางทีการเข้าไปในหมู่บ้านลับแล อาจไม่ใช่การพบความจริง แต่เป็นการถูกความจริงติดตามกลับออกมาก็เป็นได้